ธรรมชาติตอนเช้าเช้า สดชื่นมากเลยค่ะ ธรรมชาติตอนเช้าๆที่ต่างจังหวัด ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ค่อยมี คน เงียบสงบ น่าอยู่นะคะ โอ้ ธรรมชาติของต่างจังหวัดนะคะ ของกิน ชะอม มะละกอ น้ำเต้า